พิมพ์คำว่าสวัสดีนะทุกคน พิมพ์คำว่าสวัสดีมาเลยจ้ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับ ชวบชวบ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คือพอเห็นคอมเมนต์ว่ะ สวัสดีครับ สวัสดี พิมพ์คำว่าสวัสดีมาก่อนนะทุกคน พิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลย รับไปเนาะ พากันรับไปเนาะพี่น้อง <laughs> พากันรับไปเอ่ย รับไป รับไป สวัสดีค่ะ พิมพ์มาพี่น้อง พิมพ์มา พิมพ์มา <laughs> ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ <laughs> สวัสดีทุกๆคนเลยนะ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละ1แชร์นะครับ ลงเฟซหรือลงกลุ่ม หวยก็ได้นะครับผมนะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีนะครับ ได้ป่ะพี่น้อง มื้อนี้มีไผได้แน่ครับ มีใครได้บ้างรายงานหน่อยนะครับ มีใครได้บ้างรายงานผมหน่อย นะพี่น้อง สิได้มีกำลังใจนะครับ <laughs> จะได้มีกำลังใจนะครับผมนะ มีใครได้ไหมวันนี้นะครับ มีใครได้ไหม สวัสดีจ้ะ สวัสดี สวัสดีทุกๆคนเด้อ กับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ แล้วนะครับ ผมจะได้รู้ว่าทุกคนพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมานะครับทุกคนพิมพ์คำว่าพร้อมมานะเราจะเปิดและดูไปพร้อมกันเลยนะครับ แต่ถ้าเห็นไปแล้วนะครับอย่าพึ่งทุ่มนะทุกคนเพราะหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวยังไม่สรุปนะครับผมนะหมัดเดียวยังไม่สรุปนะถ้าเห็นเลขชุดนี้ไปแล้วนะครับอย่าเฝ้าทุ่มนะครับแต่ไปหาไว้ก่อนนะครับไปหาไว้และเหลือไว้นะครับเหลือทุนไว้นะครับ อย่าเฝ้านะครับมันยังไม่ใช่นะครับ ผมจะมีหมัดเดียวนะครับจะให้ในกลุ่มก่อนนะครับ1หมัดเดียว2นะครับ1หมัดเดียว2 3ตัวจะให้ในกลุ่มก่อนนะครับ รับรองว่าเล่นง่ายได้ก่อนแน่นอนนะครับถ้าใครอยู่ในกลุ่มผมนะครับผมนะพิมพ์คำว่าพร้อมมาทุกคนนะครับ ทุกคนพิมพ์คำว่าพร้อมมาแล้วผมจะได้รู้นะครับว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วจับโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมแคปนะครับพี่น้องนะ จับโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมแคปนะครับผมนะ ผมขอสาธิตอีกทีนะครับผมขอสาธิตอีกทีนะ ผมขอสาธิตอีกทีนะครับวิธีการเข้ากลุ่มนะ วิธีการเข้ากลุ่มอย่างถูกต้องนะครับวิธีการเข้ากลุ่มอย่างถูกต้องนะครับทุกคน พิมพ์แอดเข้าไปเลยนะครับเข้าไปในไลน์นะครับพิมพ์แอดเข้าไปเลยนะครับเข้าไปในไลน์นะครับ @toeyhd นะครับ @toeyhd นะ พิมพ์เข้าไปนะครับทำตามผมเลยก็ได้นะครับผมนะ ถ้าผม เว้าเรื่องนี้เสร็จปุ๊บนะครับเปิดเลยนะครับทุกคนพิมพ์คำว่าพร้อมมานะครับ พอพิมพ์แล้วนะครับกดค้นหานะครับจะขึ้นอาจารย์เต้ยเลขเด็ดนะครับผมนะทักแชทเข้าไปนะครับขอเข้ากลุ่มอาจารย์เต้ยนะครับผมนะขอเข้ากลุ่มอาจารย์เต้ยนะบอกไปเลยจะมีแอดมินคอยบริการนะครับแล้วแอดมินจะคอยบอกนะครับแอดมินจะคอยบอกว่า ควรทำยังไงนะครับนะแล้วรับลิงก์ได้ที่แอดมินทางเดียวนะครับช่องทางนี้ทางเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนนะ จะเปิดแล้วทุกคนพิมพ์พร้อมมาเร็ว มาพี่น้อง นะ พิมพ์พร้อมมานะครับ แล้วของผมนะ ดูนะครับตรวจสอบนะครับว่าเป็นของจริงไหมนะครับถ้าเป็นของจริงจำนวนเพื่อนนะครับ 26,000 นะครับ 26,000 นะครับทุกคนนะชื่ออาจารย์เต้ยนะครับอเต้ยเลขเด็ดนะครับทุกคน โอเคเนาะโอเคเนาะนะครับเข้าไปแล้วเช็คด้วยนะครับ เปิดแล้วพี่น้องนะครับ เปิดแล้วนะครับกราบสวัสดีนะครับคนดู 1,500 คนนะครับผมนะ รัฐนะครับ ประจำ วันที่1กุมภานะครับ2564นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผมขอเปิดตัวนี้นะครับทุกคนนะผมขอเปิดตัวนี้ชอบไม่ชอบยังไงไม่ว่ากันนะครับชอบไม่ชอบยังไงไม่ว่ากันนะ ตัวนี้เลยทุกคนนะ ตัวนี้เลยทุกคนนะครับ แคปไว้เลยนะครับนะแคปไว้เลยผมนับ1ถึง5นะครับนับ1ถึง5จะปิดแล้วนะครับนับ1ถึง5ขอปิดนะ1 2 3 4 5โอเคจ้ะทุกคน โอเคครับ ผมโชว์โดนบ่ได้นะครับทุกคน <laughs> ทุกคนอย่าว่าผมนะครับ ผมโชว์โดนบ่ได้ก่อนหน้านั้นผมเคยโชว์นานนะครับโชว์โดนนะครับโชว์โดนแล้วอันโอ้ยยังนะครับมันเคยมีปัญหานะครับทุกคนนะ โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามผมจริงนะติดตามผมนะครับได้ช่องทางเดียวนะครับทางไลน์อีหลีพี่น้องนะครับมีเรียงมาเบานะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลยนะครับ ไปแล้วพี่น้อง